สวัสดีค่ะ ฮักสุขภาพ channel นะคะ วันนี้มากิน นี่เลย เมนูตำป่าแบบ มีตำป่าแล้วมีขนมจีนด้วยแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เลยเป็น ตับทอด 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 มีตับทอดก็ต้องมีนี่เลยข้าวเหนียวเรา ข้าวเหนียว ร้อนร้อนร้อนๆเลย โอเค เดี๋ยวไปกินกันเลย อันนี้เป็นมื้อเย็นนะ มื้อเย็น ตำป่าใส่หัวหอย หอยนา แล้วก็มีผักบุ้งแบบ วันนี้ขอเป็นผักบุ้งจีน ข้าวเหนียวแบบร้อนๆมา ตับทอดข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยสุด ตับทอดนี่เพิ่ม บำรุงเลือด อืม อร่อย ตับทอดกรอบๆ สดตำป่าก่อน ตำป่าเนี่ยบางเจ้าเขาก็ใส่ หน่อไม้นะบางเจ้าก็ไม่ใส่ อันนี้ขออนุญาตกินช้อนนะบางคนบอกว่าเออมันไม่กินมือ พอดี ข้าวเหนียวติดมือ อืม คำใหญ่ๆใช้ได้นะร้านเนี้ยตำป่า แบบ หอมปลาร้ามาก รสชาติแบบตำป่าวันนี้แบบเปรี้ยวหวานนะ คำใหญ่ๆมะเขือเทศด้วย อืม อร่อย อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มใหม่ๆเลยเนี่ย ตำป่าเขาก็ใส่เส้นขนมจีนอยู่แล้วนะแต่ว่าเอามาเพิ่ม ไม่พอคำต่อไปเลย อืม ข้าวเหนียวตับ ตำป่าแบบนี้ ไม่ได้ตำเอง ซื้อเขา รสชาติใช้ได้เลยร้านเนี้ย เขาขายในแก๊ปด้วย หัวหอย อืม อันนี้ครึ้มๆฝนจะตก จังหวัดไหนบ้านใครแบบ ฝนตกเยอะๆก็ ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคน ไข้หวัดเชื้อโรคต่างๆ อืม รสชาติถูกใจ เปรี้ยวหวาน ขนมจีนนิ่มนะวันนี้ กินขนมจีนต้องกินมือ อืม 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 สุดยอด รดน้ำ มากินนำกันเด้อ ไผบ่ทันกิน ข้าวแลง วันศุกร์ตอนเย็น ต้องรีแลกซ์ต้องจัด อืม สุด แซ่บ ข้าวเหนียวตับก็แซ่บแซ่บ อืม ซดน้ำแซ่บๆ อืม ขนมจีนเนี่ยใส่แค่ น้ำปลาก็อร่อยแล้วนะ อืม แซ่บ <coughs> คำใหญ่ๆเลย ซดน้ำ อืม อืม คำใหญ่เลย <coughs> หัวหอยก็แซ่บๆอ่ะกรุบกรุบ อืม หอยนาเนี่ย กินกับส้มตำก็อร่อย จิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย อืม อืม สดน้ำทั้งแซ่บ ว่าสิบ่เบิด ถาดหนึ่งเบิด แซ่บ <coughs> คำใหญ่ๆ อืม ใส่พริกแห้งรวมกับพริกสดเนี่ย เผ็ดใช้ได้อยู่